ซีลาแคนท์หรือโคอีลาแคนท์เป็นชื่อสามัญของอันดับปลาที่รวมถึงสายพันธุ์ของปลาที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่รู้จักในปัจจุบัน พวกกนัตโทสโตมาตา นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่าปลาซีลาแคนท์มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับปลาปอด และเททราพอดส์ที่เคยเชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปเมื่อครั้งสิ้นสุดยุคครีเทเชียส จนกระทั่งมีการพบปลาลาติเมเรีย ครั้งแรกที่นอกชายฝั่งด้านตะวันออกของแอฟริกาใต้ เลยแม่น้ำชาลัมนาออกมาในปีคศหนึ่งเก้าสามแปด และปลาเหล่านั้นจึงเป็นพวกลาซารุส ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสามแปด เป็นต้นมา ปลาซีลาแคนส์ลาติเมเรียชาลุมเน่ก็ได้มีการถูกค้นพบที่คอโมรอส เคนยา แทนซาเนีย โมซัมบิก มาดากัสการ์ และในอุทยานป่าชุ่มน้ำซีแมงกาลิโซ กวาซูลูนาทัน ในแอฟริกาใต้ สายพันธุ์ที่สอง ลาติเมเรียเมนาโดเอนซิส พบที่เกาะสุลาเวสี อินโดนีเซีย ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าเก้า ทำให้ทราบว่าปลาซิลาแคนท์ไม่มีปอด และมีโครงสร้างที่ไม่เกี่ยวข้องกับเททราพอดแต่อย่างใด ปลาซิลาแคนส์ไม่มีคุณค่าทางการค้าอย่างแท้จริง นอกเสียจากจะแปลสภาพเป็นวัตถุจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ และการเก็บสะสมส่วนตัว ในแง่ของอาหารแล้ว ปลาซีลาแคนส์ไม่มีค่าเอาเสียเลย ด้วยเนื้อเยื่อของมันมีน้ำมันไหลซึมออกมาแม้แต่จะตายไปแล้วก็ตาม และเนื้อของมันทั้งเหนียวและมีกลิ่นเหม็นด้วย ปลาซีลาแคนท์พบเป็นฟอสซิลครั้งแรกในยุคดิโวเนียนตอนกลาง ปลาซีลาแคนท์ดึกดำบรรพ์อาศัยอยู่ในน้ำในช่วงปลายของมหายุคพาลีโอโซอิก และมิโซโซอิก ซีลาแคนท์เป็นปลาที่มีครีบมีลักษณะเป็นพูอยู่ที่ทรวงอกและก้น อยู่บนแท่งก้านเนื้อเยื่อที่รองรับโดยกระดูก และมีครีบท้ายที่แตกออกแยกเป็นสามพู โดยที่พูตรงกลางจะรวมถึงชุดของโนโตคอร์ด ปลาซีลาแคนส์มีเกล็ดที่บางกว่าเกล็ดของพวกคอสมอย จริงๆ ปลาซีลาแคนส์มีอวัยวะพิเศษสำหรับตอบสนองทางไฟฟ้า ที่เรียกกันว่าอวัยวะคล้ายขอขอ อยู่ที่ด้านหน้าของกะโหลก ที่อาจจะใช้ช่วยในการตรวจจับเหยื่อ อวัยวะเล็กๆ นี้อาจช่วยรักษาสมดุลของตัวปลาได้ด้วย การค้นหาตำแหน่งด้วยคลื่นสะท้อนเสียง ก็อาจเป็นปัจจัยหนึ่งในวิถีทางการเคลื่อนที่ของตัวปลา แม้ว่าในปัจจุบันจะมีการค้นพบรู้จักปลาซีลาแคนท์ที่มีชีวิตอยู่เพียงแค่สองชนิดเท่านั้น แต่พบว่าครั้งหนึ่ง พวกมันกลับเคยประสบความสำเร็จ ด้วยการพบเป็นฟอสซิลที่หลากหลายสกุล และหลากหลายชนิดจากยุคดิโบเนียน จนถึงสิ้นสุดยุคคริเทเชียส ซึ่งเป็นจุดช่วงเวลาที่พวกมันต้องเผชิญกับความยากลำบาก จนเกือบต้องสูญพันธุ์ไปอย่างทั้งหมด มักจะมีความเข้าใจกันว่าปลาซีลาแคนท์แทบจะไม่มีลักษณะที่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆตลอดระยะเวลาหลายมล้านปีมานี้ แต่ที่แท้จริงแล้ว ชนิดที่มีชีวิตทั้งสองชนิด หรือแม้แต่สกุลก็ตาม ไม่เคยพบในรูปของฟอสซิลเลย อย่างไรก็ตาม สายพันธุ์ฟอสซิลบางชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอสซิลยุคครีเทเชียสสกุลมาโครโพมาที่มีลักษณะใกล้ชิดกับสกุลมีชีวิตในปัจจุบันมาก เหตุผลในเรื่องนี้เป็นไปได้ว่าพวกที่สูญพันธุ์ไปนั้น เป็นพวกที่อาศัยอยู่ในน้ำตื้น ขณะที่ฟอสซิลชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำลึก พบว่าเป็นการยากที่จะถูกยกขึ้นมาให้นักบรรพชีวิตวิทยา ให้สามารถค้นหาเพื่อทำการศึกษาได้ ทำให้พวกที่เป็นปลาน้ำลึกไม่พบบันทึกเป็นฟอสซิลให้เห็น สิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่ภายใต้การสำรวจและศึกษาต่อไป โดยนักวิทยาศาสตร์ ปลาซีลาแคนส์เป็นปลาชนิดหนึ่ง ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น fossil living หรือสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากเป็นปลาที่เคยคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ยุคคริเทเชียส เมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อน พร้อมกับไดโนเสาร์ แต่กลับมีการค้นพบปลาซีลาแคนท์ที่มีชีวิตอยู่จริงในคศ หนึ่งเก้าสามแปด ปลาซีลาแคนท์มีลักษณะที่โดดเด่นหลายอย่างที่ทำให้มันแตกต่างจากปลาชนิดอื่นในปัจจุบัน ได้แก่ ครีบของปลาซีลาแคนท์มีลักษณะเป็นครีบที่มีเนื้อหนา และมีกระดูกรองรับอยู่ภายใน ทำให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนการเดินหรือการคลานไปตามพื้นทะเล เกล็ดของมันมีขนาดใหญ่หนาและแข็งมาก ปลาซีลาแคนท์เป็นปลาที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ โดยทั่วไปแล้วความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร และหนักได้ถึง เก้าสิบ กิโลกรัม มีการค้นพบว่าดวงตาของปลาซีลาแคนท์มีความสามารถในการมองเห็นในที่มืดได้ดีเยี่ยม ซึ่งเหมาะกับการอาศัยอยู่ในทะเลลึก การค้นพบปลาซีลาแคนท์ครั้งแรกเกิดขึ้นที่นอกชายฝั่งแม่น้ำชลัมนา ประเทศแอฟริกาใต้ โดยบังเอิญเมื่อเรือประมงไปจับปลาได้ตัวหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะไม่เหมือนกับปลาชนิดใดที่เคยพบมาก่อน นักพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นชื่อมาโจรีโคทีเน ลาทิเมอร์ ได้ทำการตรวจสอบและส่งตัวอย่างให้ศาสตราจารย์ เจ แอล บี สมิธ ผู้เชี่ยวชาญด้านปลาในสมัยนั้นทำการยืนยัน ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีการยืนยันว่าปลาชนิดนี้คือปลาซีลาแคนท์นั่นเอง และมีการค้นพบปลาซีลาแคนท์สายพันธุ์ที่สอง ในบริเวณนอกชายฝั่งประเทศอินโดนีเซีย ในปีคศ หนึ่งเก้าเก้าแปด ด้วย การค้นพบปลาซีลาแคนท์มีความสำคัญอย่างยิ่งในวงการวิทยาศาสตร์ เพราะเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงระหว่างสัตว์มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่ในน้ำกับสัตว์มีกระดูกสันหลังที่อยู่บนบนบก การศึกษาปลาซีลาแคนท์จึงช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตและกำเนิดของสัตว์บกได้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันปลาซีลาแคนท์เป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง และได้รับการปกป้องตามกฎหมาย เนื่องจากประชากรของมันมีจำนวนน้อย และมีความเสี่ยงจากปัจจัยต่างๆ เช่น มลภาวะ และการทำประมงโดยไม่ตั้งใจ